ไม่ไม่ไม่
ไทยไม่ใจอ่อนค่ะ เขมรอุ้มลูกเสี่ยงตายเข้าไทย อยากให้เด็กได้เรียน ขณะโซเชียลเขมรว่อน โรงเรียนเสียมให้เด็กเกลียดไทยตั้งแต่เล็กๆ การกระทำย้อนแย้งของกัมพูชาเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โกหกชาวโลกค่ะว่าไทยไปรุกรานนะคะ ปลุกปั่นสร้างความเกลียดชัง แม้ว่าปากจะบอกว่าโดนรังแกโดนรุกราน โกรธแค้นถึงขั้นรณรงค์แบนสินค้าไทยทุกชนิดนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ ทั้งรองนายกรัฐมนตรีของเขมรแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนค่ะ กลับรวมตัวการเรียกร้องจากไทยในเรื่องของเงินอุดหนุนงบประมาณเรียนฟรีปีละ แปดร้อย ล้านบาทค่ะ อ้างว่าเพราะประเทศไทยเนี่ยเราเคยให้แล้วไทยก็ต้องให้อีกค่ะ เพราะว่าไทยเนี่ยต้องปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรมกับประเทศที่ด้อยกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องเปิดด่านให้เด็กเขมรได้เรียนฟรีเหมือนก่อนที่จะเกิดการปะทะค่ะ ก็ขัดกับความรู้สึกของชาวไทยนะคะ ที่มีเสียงเป็นเอกฉันท์ค่ะ บอกว่าเด็กไทยยังต้องกู้เงินกยศอยู่เลย แต่กลับให้ทุนเด็กกัมพูชาเรียนฟรีเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ย้ำว่ากัมพูชาเนี่ยก็ไม่ใช่มิตรที่ดีกับไทยอีกต่อไปแล้วด้วย ในปัจจุบันนะคะ การปลูกฝังความเกลียดชังต่อเด็กรุ่นใหม่เนี่ยในกัมพูชาถึงขั้นนะคะนำไปเป็นหลักสูตรอยู่ในโรงเรียนค่ะ อยู่ในประวัติศาสตร์ของเขมรนะคะ ในชีวิตประจำวัน เมื่อเด็กคนไหนออกมาโจมตีประเทศไทยให้เสียหายนะคะ เด็กคนนั้นก็จะได้รับการยกย่องค่ะเสมือนว่าเป็นฮีโร่ไปทันทีเลย ข้อมูลที่ถูกบิดเบือนเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ จากการปะทะกันถึงสองรอบด้วยกันค่ะ แล้วข้อมูลเหล่านั้นนะคะ ก็นำไปสอนเด็กๆค่ะ และนอกจากจะสอนกันที่โรงเรียนแล้ว ยังเผยแพร่ออกมาสู่โลกออนไลน์อีกด้วยค่ะ เหมือนกับเช่นคลิปนะคะที่เปิดอยู่นี้ค่ะคุณผู้ชม การเรียนการสอนนะคะในกัมพูชานะคะมีคลิปหนึ่งที่เด็กๆเนี่ยเขานั่งเรียน โดยในห้องเนี่ยก็ใช้โปรเจคเตอร์ค่ะเล่าเรื่องราวการปะทะกันที่พื้นที่ชายแดนนะคะ ขณะที่ทหารไทยเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ที่บ้านหนองจานและบ้านกำนันลีค่ะ ดินแดนอธิปไตยไทยที่ถูกยึดไปอย่างผิดกฎหมายค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เด็กๆได้ฟังนะคะก็คือทหารไทยไปรังแกประชาชนชาวกัมพูชา บุกรื้อแล้วก็ทำลายบ้านเรือนของชาวกัมพูชานะคะแล้วก็เปิดคลิปให้ดูด้วยค่ะทั้งนี้ค่ะที่เพจส่องเขมรนะคะเขาก็โพสต์พฤติกรรมการปลูกฝังแบบผิดๆจนส่งผลไปถึงเด็กรุ่นใหม่ชาวกัมพูชาค่ะในคลิปเนี่ยเด็กนักเรียนนะคะก็กำลังปั่นจักรยานแล้วก็ลากธงชาติไทยไปกับพื้นค่ะมีข้อความเนี่ยระบุว่าอันที่จริงแล้วคลิปลักษณะนี้เนี่ยแอดเห็นในโซเชียลเขมรเนี่ยเยอะมากแต่ก็เลือกที่จะไม่เอามาลงแต่ว่าคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยแหละขอนำมายกตัวอย่างให้เห็นถึงพฤติกรรมของพวกเขาที่ปลูกฝังเด็กๆเยาวชนรุ่นหลังคนในชาติเขาให้เกลียดชังประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนามแล้วก็ลาวจนถึงกับมีการบรรจุเป็นประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนใส่ร้ายเพื่อนบ้านในตำราเรียนใส่สมองของเด็กนักเรียนเอาไว้ด้วยอย่างไรก็ตามค่ะเราคนไทยเมื่อเห็นพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ของเขาไม่ว่าใครก็เจ็บแค้นใจกับสิ่งที่เรารักเราหวงแหนนะคะไม่แพ้กันนะคะเป็นธรรมดาค่ะแต่ถึงแม้เราจะเจ็บจะแค้นใจขนาดไหนนะคะโปรดหลีกเลี่ยงการกระทำลักษณะนี้ในการตอบโต้นะคะเพราะว่าพฤติกรรมพวกนี้มันน่ารังเกียจค่ะปล่อยให้ชาวโลกเขาเห็นเองแหละว่าพฤติกรรมพวกนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะแล้วแอดมินเองเนี่ยเขาก็มองค่ะว่าชาวโลกเขาก็คิดเหมือนเรานั่นแหละว่าชนชาติเนี้ยพฤติกรรมน่ารังเกียจขนาดไหนอีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปของชุมชนคนสุรินทร์นะคะโพสต์ข้อความระบุว่านักเรียนเขมรขีดลบคำว่าประเทศไทยออกไปจากแผนที่ในแบบเรียนแล้วก็เขียนคำว่าโจรเสียมแทนนะคะในหนังสือเพื่อนบ้านของเรานะคะนี่ล่ะคุณผู้ชมคือมันมีคลิปลักษณะนี้นะอยู่มากมายนะคะซึ่งหลายๆคลิปเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำกับธงชาติไทยทำกับประเทศไทยนะคะแบบที่ว่าไม่กล้าเอามาลงนะคะไม่ควรจะเอามาลงนะคะเดี๋ยวจะขุ่นเคืองซะเปล่าๆนะคะเอามาให้เห็นแค่นี้เท่านั้นนะคะซึ่งทุกวันนี้นะคะก็ยังคงมีคลื่นมวลชนกัมพูชามากมายนะคะมีพฤติกรรมย้อนแย้งทยอยลักลอบเดินทางเข้ามายังประเทศไทยแบบผิดกฎหมายค่ะล่าสุดก็มีการแชร์เรื่องราวนะคะในโลกออนไลน์ข้อความระบุนะคะว่าชาวเขมรเนี่ยไม่สนอุ้มลูกหลานขอเสี่ยงหลบด่านเข้าไทยจะเอามาเรียนฟรีโดนจับกระตีหน้าเศร้าบอกไม่มีกินช่วยหน่อยเถอะช่วยพวกเราด้วยอ้อนวอนไทยให้เปิดด่านนะคะนี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นท่ามกลางเสียงคัดค้านนะคะจากโซเชียลไทยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้รู้เช่นเห็นชาตินะคะของพฤติกรรมทั้งผู้นำทั้งชาวบ้านเองนะคะคนไทยเนี่ยก็เลยเข้าไปแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์นะคะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะบอกว่าขออย่าให้คนไทยใจอ่อนไม่เชื่อใจกัมพูชาอีกต่อไปเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยชาวกัมพูชาที่พูดภาษาไทยได้ก็ไม่ได้มีความสำนึกในบุญคุณประเทศไทยซ้ำยังย้อนกลับมาทำร้ายประเทศไทยครั้งแล้วครั้งเล่าจึงขอให้ภาครัฐนะคะนำเรื่องราวที่ผ่านมาทบทวนเอาไว้เป็นบทเรียนค่ะ